สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาเป่าแคนลายเต้ยมายองมาแยงสิเป็นยังไงรับชมรับฟังได้แล้วครับผม <coughs> มาติดตาม